สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coco Smile นะครับ วันนี้นะครับผมจะสอนวิธีการเปิดการตั้งค่านะครับสติ๊กเกอร์แนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าสติ๊กเกอร์แนะนำนี่คืออะไรนะครับ เดี๋ยวตามผมเข้าไปดูในคลิปเลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้ามาเปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ของเราก่อนนะครับ พอเราเข้ามาที่แอปพลิเคชัน ไลน์ ของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้นะครับเพื่อนๆนะครับ เลือกแชทของเพื่อนๆนะครับ มาสัก1คนนะครับ สมมุติผมจะแชทของเพื่อนคนนี้นะครับ ปกตินะครับเราจะกดนะครับจะพิมพ์นะครับ ที่นะครับช่องค้นหาเนี่ย สมมติผมพิมพ์คำว่า ดีนะครับ พอผมพิมพ์คำว่าดีเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะมีสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์เนี่ยเขาเรียกว่าสติกเกอร์แนะนำนะครับ ให้นะครับให้เรานะครับ เขาจะมีสติกเกอร์แนะนำให้เรานะครับเนี่ย หลายอันเลยนะครับ ปัดซ้ายนะครับ ปัดไปทางซ้ายเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์แนะนำนะครับ เพียงนะครับเราพิมพ์คำว่าดีเนี่ยมันจะมีสติกเกอร์แนะนำมาให้เราเต็มเลยนะครับ หรือว่านะครับเราพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เดี๋ยวผมลองพิมพ์คำว่าภาษาอังกฤษนะครับคำว่า hi นะครับเป็นการทักทายนะครับเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์แนะนำมาให้เราเยอะแยะเลยนะครับ พอเราปัดไปทางซ้ายเนี่ยเขาก็จะมีสติกเกอร์แนะนำให้เราอีกนะครับ สำหรับนะครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ บางทีนะครับ ตัวสติกเกอร์แนะนำเนี่ยมัน ไม่ขึ้นนะครับ เวลาบางคนนะครับอาจจะพิมพ์ไทยนะครับแล้วขึ้นนะครับ แต่พิมพ์ภาษาอังกฤษแล้วไม่ขึ้นนะครับ หรือว่านะครับบางคนนะครับพิมพ์ภาษาไทยนะครับ แล้วสติกเกอร์แนะนำ ไม่ขึ้นเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่านะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมกดออกไปก่อนนะครับ พอเพื่อนๆออกมาที่หน้าแชทเมื่อกี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกที่นะครับ หน้าหลักนะครับ ที่เป็นรูปบ้านเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเพื่อนๆแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกนะครับ เลือกที่รูปฟันเฟืองนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเพื่อนแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกที่คำว่านะครับ สติกเกอร์เนี่ยนะครับ พอเพื่อนๆนะครับ แตะที่คำว่าสติกเกอร์เข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาดูหัวข้อล่างสุดเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าบางคนนะครับยังไม่เปิดนะครับ ตัวเนี้ยมันจะขึ้นคำว่าปิดนะครับ แต่เดี๋ยวผมมีเทคนิคอีกนะครับ ให้เราแตะเข้าไปเลยนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับ พอเพื่อนแตะเข้ามานะครับ ถ้านะครับเพื่อนๆบางคนนะครับ ยังไม่ได้แตะเปิดที่ตัวนี้นะครับ ก็ให้มาแตะเปิดนะครับ พอเราแตะเปิด เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนมาเลือกที่คำว่าภาษาอีกนะครับ ภาษาคืออะไรนะครับ ภาษาเนี่ยก็คือนะครับ เมื่อกี้ผมพิมพ์คำว่าดีใช่ไหมครับ เนี่ย มันก็จะขึ้นนะครับ สติกเกอร์ตัวอย่างมาให้นะครับ เวลาผมพิมพ์ไทยนะครับ แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนบางคนนะครับ ยังไม่มีภาษานะครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มานะครับ แตะนะครับ แตะ เครื่องหมายถูกนะครับ ที่คำว่าอังกฤษเนี่ยครับ เวลาเราพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ตัวอย่างนะครับ ขึ้นมาให้เราดูนะครับ แล้วก็ใช้งานนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆนะครับ ต้องการภาษาอื่นๆนะครับ เขาก็มีให้เลือกดาวน์โหลดอีกเยอะแยะเลยนะครับ ภาษาตุรกีพวกอะไรเงี้ยนะครับ มันก็มีภาษาให้เราเลือกนะครับ ตามที่เราเห็นเนี่ย นี่นะครับ ก็เป็นวิธีการนะครับ ตั้งค่านะครับ สติกเกอร์แนะนำนะครับสำหรับคุยแชทนะครับ ถ้ายังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ลองทำนะครับ แล้วได้หรือไม่ได้นะครับ คอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างวิดีโอด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆต้องการจะสอบถามเรื่องอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆท่านอื่นนะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์นะครับ กดถูกใจนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ